ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าธนาคารในประเทศที่เราอยู่เนี่ย ล่ม ฝันเห็นธนาคารล่ม ระบบธนาคารล่ม ถอนเงินออกมาไม่ได้ เราฝัน เกี่ยวกับธนาคารล่มแปลว่าอะไร ฝันเห็นธนาคารล่มแปลว่าอะไร เหมือนจะได้ข่าวดีจากคนทางไกลนะ King of Wands สองไม้ 10ไม้ reverse 10ไม้ reverse นักรบ reverse ฝันว่าธนาคารล่ม มีคนที่ต้องการจะแก้แค้นคุณ มีคนอยากจะแก้แค้นคุณ คนคนนี้เป็นคนที่กำลังตกงานอยู่ คนคนนี้กำลังตกงานอยู่ แล้วเขาก็กำลังมีปัญหาชีวิต เขารู้สึกอิจฉาที่เห็นคุณน่ะ เขาอิจฉาที่ว่าคุณน่ะเหมือนมีความสุข มีเงิน สาวโสดหนุ่มโสดน่ะ จะได้เจอเนื้อคู่นะ คนคนนี้ เป็นคนที่หน้าที่การงานดี สาวโสดหนุ่มโสดเนี่ยจะได้เจอเนื้อคู่ คนคนนี้เป็นคนที่หน้าที่การงานดี คุณจะสามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้ ท่านจะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้ เลขนำโชค 8228 8228 ค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัว กรุณา add ไลน์มาค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวกรุณา add ไลน์มาเท่านั้นค่ะ เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป